สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปย้อนฟังคำพูดของหลวงตามหาบัว ที่ได้เตือนชาวจังหวัดอุดรเกี่ยวกับนายทักษิณชินวัตร สำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่หลวงตามหาบัวได้กล่าวเตือนชาวจังหวัดอุดรธานี และคนไทยเกี่ยวกับนายทักษิณมีดังนี้ ลูกศิษย์ได้พูดกับหลวงตามหาบัวว่า วันนี้ตามข่าวหนังสือพิมพ์ ทั้งทีวี เขาบอกว่านายทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรี จะมาที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อมาหาเสียงให้พรรคไทยรักไทย และตัวเองด้วย เพราะว่าตัวเองเป็นหัวหน้าพรรค ประมาณบ่ายๆถึงเย็นนี้ล่ะครับ ตามข่าวเลย หลวงตาบัวได้ตอบกลับว่า เมืองอุดรนี่เป็นเมืองหลวงตาบัวอยู่แล้วนะ แล้วมันจะมาหาเสียงอะไร เขาเกลียดกันทั้งประเทศ ไอ้ทักษิณนี่นะ มันเป็นลูกศิษย์หลวงตาบัว อุ้มขึ้นเพื่อให้อุ้มชาติบ้านเมือง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันกลับไปเหยียบย่ำทำลายชาติทั้งสามพระองค์เสียแหลกเหลว แล้วมันจะเรียกเมืองอุดรไปเหยียบช่วยอย่างนั้นหรอ ว่ายังไง เขาเกลียดกันทั้งเมือง ขับไล่มันออก มันยังไม่ยอมออก มันไปหาสมัครอะไร มันหน้าด้านนะ ไอ้นี่นะ ทำไมมันหน้าอย่างนี้ล่ะ เอาคนหน้าด้านอย่างนี้มาเป็นนายก มันเป็นมาจนแหลกเหลวหมดแล้วห้าปี แล้วมันจะมาเป็นเพื่ออะไรอีก จะยำให้แหลกเหลวทั้งสามพระองค์ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรอ เราพูดอย่างนั้นแหละ เพราะกระเทือนใจมาก ตั้งแต่เป็นนายกมานี้ เราก็ว่านายกนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถัดๆกันมาอย่างนี้แหละ เราก็ว่าคนนั้นเก่ง ทางนั้นเปรต ทางนี้ผี ทางนั้นยักษ์ ทางมารทุกอย่าง เอาคนอื่นมาเพื่อจะแก้อันนี้ ฝากอันนั้นกลายเป็นมหายักษ์ไปอีก โอ้ย หมดท่าหลวงตาบัว เดี๋ยวมันจะพาพูดอะไร เมืองอุดรทราบกันหรือเปล่าว่า ทักษิณชินวัตร มันเหลวแหลก แหวกแนว เขาขับไล่จากนายก แล้วมันเอาตาสมัครมาเป็นนายกขึ้นมานี้อีก มาเอาชื่อเสียงเมืองอุดร เราอย่างนี้นะ ฟังสิ เมืองอุดรเราเป็นยังไง เขาสาปแช่งกันทั้งบ้านทั้งเมือง เมืองอุดรเราเป็นยังไง มีหูมีตาฟังไหม พิจารณาสิ ทักษิณเป็นลูกศิษย์หลวงตาบัว จะเป็นลูกศิษย์ใคร เดี๋ยวจะมาเหยียบหัวหลวงตาบัว ทั้งเมืองอุดรอีก คนทั้งเมืองจะว่ายังไง ฟังหรือยังพวกนี้นะ จะมาหาเสียงอะไร เสียงยักษ์เสียงผีก็อยู่กับมันหมด เปรตผีกินบ้านกินเมือง กูอยู่กับมันหมด แล้วจะเรียกมันไปกินอะไรอีก มันกินไม่มีเหลือแล้วเนี่ย คือยังเหลือเมืองอุดรที่ยังไม่หมด แล้วจะเอาเมืองอุดรไปกินอย่างนั้นหรอ แล้วก็อยากถามเมืองอุดรเราเป็นยังไงมั่งวะ ทั่วประเทศไทยนั่นแหละ ทราบกันทั่วหน้า นี่เป็นภาษาธรรม เราพูดอย่างตรงไปตรงมา เรายกขึ้นเพื่อจะอุ้มชาติบ้านเมือง เราไม่ลืมนะ เราช่วยยกเพราะเห็นแก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กำลังจะจมลงในทะเลแห่งความล่มจม เราไม่ได้อยู่ถึงขนาดล้อมคอก เราออกช่วยชาติบ้านเมือง ก็เห็นแก่คนนี่ เราดูคนผิดไป เราดูฐานะการเงินการทอง คนนี้เป็นคนมีเงินมีทอง ฐานะไม่ยากจน มั่งมีศรีสุข เรียกว่าประเทศไทยนี้ คนนี้ก็คนหนึ่ง ตระกูลชินวัตร เป็นตระกูลหนึ่งที่สกุลมั่งมีศรีสุข จะได้ช่วยชาติบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นขึ้นไป ไม่เหมือนพวกโหด พวกหิว พวกกินบ้านกินเมือง กินมาตลอด กินตับกินปอดคนจนไม่เหลือ จะให้คนนี้เป็นผู้รื้อตับรื้อปอดประชาชนขึ้นมา เพราะมั่งมีสมบูรณ์แล้ว แต่ไม่กวนบ้านกวนเมือง กินตับกินปอดประชาชนแล้ว กลับมาเป็นมหายักษ์ให้เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ย นี่เขาขับไล่ออกจากนายก มันไม่ยอมออก มันหน้าด้านที่สุด นี่จะมาประกาศหาเสียงที่เมืองอุดรอีก หลวงตาบัวก็อยู่เมืองอุดร แล้วหลวงตาบัวก็เป็นอาจารย์ของคนคนนี้ด้วยนะ พิจารณาสิพี่น้องทั้งหลาย ฟังให้ดีนะ นี่ภาษาธรรม เราพูดอย่างตรงไปตรงมา จะเอาคนประเภทนี้หรือขึ้นครองบ้านเมือง ตับปอดประชาชนมันจะไม่มีเหลืออยู่แล้วเวลานี้ จะเอามากินอะไรอีก มันเลวขนาดนั้นนะ มันยังจะมาประกาศ หน้าด้านที่สุดเลย ตัวแสบๆ ตัวนี้หน้าด้านที่สุด ตั้งแต่เป็นนายก เราก็ไม่เห็นว่านายกที่ปลิ้นปล้อนหลอกลวงต้มตุ๋นทุกแบบทุกฉบับเหมือนนายกคนนี้ มันเอามาจากเมืองผีหรือเมืองไหนก็ไม่รู้มาเป็นนายก นี่นะ เราก็ไม่รู้ เราก็นึกว่าเป็นคน เราก็ยกให้ขึ้นให้เป็นนายก เราก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยักษ์เป็นผีนี่ แล้วมันเป็นยังไง วันนี้จะมาพูดเมืองอุดร ชาวอุดร เราฟังแล้วยัง แล้วทั่วประเทศไทยก็ทราบกันทั่วถึงแล้ว เมืองอุดรเรายังไม่ทราบหรือ เป็นคนยังไงกันประเภทนี้ พิจารณามันสิ มันสลดสังเวชนะ นี่ภาษาธรรม เราพูดอย่างตรงไปตรงมา ไม่เอ็นหน้าเอ็นหลังไปไหน ดีบอกว่าดี ชั่วบอกว่าชั่ว ทีแรกก็เข้าใจว่าเขาดี แล้วก็ยกเขาขึ้น เพื่อที่จะได้อุ้มชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วกลับทำชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้ล่มจมต่อหน้าตาของคนทั้งชาติ เป็นยังไง พิจารณาสิ มันหน้าด้านขนาดไหนไอ้นี่ มันไม่ยอมออก เขาขับไล่มันออก มันก็ไม่ยอมออก แล้วยังมีไอสมัครไออะไรอีก เอาเงินไปหาจ้างหาวาน เงินแต่ก่อนจะเป็นมงคล เงินของนายก คนนี้เป็นฟืนเป็นไฟ เผาไหม้ทั่วประเทศชาติบ้านเมืองนะ เอาไปหย่อนให้คนไหน ไหนล่ะเป็นไฟทั้งหมด เงินเหล่านี้เงินเป็นไฟ เผาบ้านเผาเมืองนะ เผาชาติศาสนานะ เงินพูดตรงๆ เงินของนายกคนนี้ คนนี้ไปแจกที่ไหน เอาไปเถอะ เผาทั้งนั้นล่ะ เผาทั้งนั้นเลย เงินเหล่านี้ไม่เป็นมงคล เงินเหล่านี้เป็นฟืนเป็นไฟ เผาชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ไม่สงสัยเลย เงินเราถือว่าเป็นมงคลมาตั้งแต่ดั้งเดิม แต่ปัจจุบันเงินอยู่ที่ในใครเป็นผู้ครอบครอง เป็นยักษ์เป็นผี เลยกลายเป็นไฟบรรลัยกันหมด จะเผาทั้งชาติบ้านเมืองให้แหลกเหลวไปหมดนี่ ฟังให้ดีเมืองอุดร วันนี้เขาจะมาพูดที่นี่ หลวงตาพูดเสียก่อนเลย ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าเป็นคนประเภทใด เขาสาปแช่งกันทั้งประเทศ เมืองอุดรเราเป็นยังไง พิจารณาสิ แล้วก็เมืองอุดร ก็เป็นเมืองที่หลวงตาบัว ซึ่งเป็นอาจารย์ของนายทักษิณนี่อีกนะ อยู่ที่นี่ด้วย ได้ฟังแล้วอดไม่ได้ วันนี้จึงต้องออกมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ทราบทั่วกัน เราพูดอย่างตรงไปตรงมา ภาษาธรรมไม่เอนไม่เอียง ผิดบอกว่าผิด ถูกบอกว่าถูก ให้ฟังกันทั่วหน้านะวันนี้ แล้วชาวเมืองอุดรเราเป็นยังไง ได้ฟัง เห็นแก่ปากแก่ท้อง เห็นแก่ไอ้หลังลาย นั่นละเหยื่อ ไอ้หลังลายมันเบ็ดอยู่ใน มันจะกอกปากให้จมกันทั้งชาติ ไอ้หลังลายนี่นะ ที่เขาไปว่าอยู่เวลานี้ เหยื่อล่อปลาให้กินเบ็ด และนี่ก็คือคำพูดของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ในอดีต ตั้งแต่เดือนมีนาคม พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เทศเตือนชาวจังหวัดอุดรธานี ถึงนายทักษิณชินวัตร และถ้าหากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเสียงเมืองอุดรเรานี่นะอืมเอาหลวงตาบัวเป็นหัวหน้าเราก็ไม่ทราบด้วยละอืม จะมาเป็นอย่างนี้ฟังที่เมืองอุดรเราเป็นยังไง เขาจับแข่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองเมืองอุดรเราเป็นยังไงพิจารณาไม่มีหูมีตาไหมฟังไหม พิจารณาสิ ใครทักษิณนี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวจะเป็นลูกศิษย์ใครแล้วมันจะมากำลังจะมาเหยียบหัวหลวงตาบัวทั้งเมืองอุดรเราอีกคนทั้งทั้งเมืองจะว่าไง ฟังแล้วยังพวกนี้นะ มันมานั่นจะมาหาเสียงอะไร เสียงยักษ์เสียงผีก็อยู่กับมันหมดเปรตผีกินบ้านกินเมืองก็อยู่กับมันหมดแล้วจะเอามันไปจะเรียกมันไปกินอะไรอีกมันกินจะไม่มีเหลือแล้วเนี่ย หรือยังเหลืออยู่เมืองอุดรยังไม่หมดกินยังไม่หมดเหลือ แล้วจะเอาเมืองอุดรไปกินอีกนั่นเหรอ แล้วก็อยากถามชาวเมืองอุดรเราเป็นยังไงบ้างวะอืมทั่วประเทศไทยนั่นแหละอืมทราบกันทั่วหน้านี่เป็นภาษาธรรมเราพูดอย่างตรงไปตรงมาเรายกขึ้นไปเพื่อจะอุ้มชาติบ้านเมืองเราไม่ลืมนะเราช่วยยกเพราะเห็นแต่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กำลังจะจมลง ในทะเลแห่งความโลกจม เราอยู่ไม่ได้ถึงขนาดว่าก็เราออกช่วยชาติบ้านเมืองมันก็เห็นว่าคนนี้เราดูคนผิดไป เราดูฐานะการเงินการทองคนนี้เป็นคนมีเงินมีทองฐานะไม่ยากจน มั่งมีสีสุขอยากว่าประเทศไทยนี่ก็คือคนนี้เป็นคนหนึ่งอืมตระกูลชินวัตรนี่เป็นตระกูลหนึ่งที่ตระกูลมั่งมีที่สุดจะได้ช่วยชาติบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นขึ้นไปไม่เหมือนพวกโหดพวกหิวพวกกินบ้านกินเมืองกินมาตลอดกินตับกินปอดคนคนจนจะไม่เหลือจะให้คนนี้เป็นผู้รื้อจับรื้อปอดประชาชนขึ้นมาเพราะมั่งมีสมบูรณ์แล้วจะไม่ ควรบ้านควรเมืองกินตับกินปอดประชาชนแล้วแล้วกลับมาเลยเป็นมหายักษ์ให้เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ย นี่เขาขับไล่ออกจากนายกมันไม่ยอมออกมันหน้าด้านที่สุดนี่จะมาประกาศหาเสียงที่เมืองอุดรอยู่หลวงตาบัวก็อยู่เมืองอุดรแล้วหลวงตาบัวก็เป็นอาจารย์ของคนคนนี้ด้วยเหรอแล้วพี่นาพี่น้องทั้งหลายฟังให้ดีนะ นี่ภาษาธรรมเราพูดอย่างตรงไปตรงมาเจ้าคนประเทศนี้หรือขึ้นของบ้านของเมืองถ้าปลอดประชาชนมันจะไม่มีเหลืออยู่แล้วเวลานี้จะเอามากินอะไรอีกอืมไปกินไอ้อย่างไอ้บุกกี้มันก็กินไม่ได้เราครอบครองมันอยู่นี่มาใครยกหัวแตกมามากินไอ้อย่างไอ้บุกกี้เราอืม มันเร็วขนาดนั้นนะมันยังจะมาประกาศหน้าด้านที่สุดเลย ตัวแสบๆตัวนี้นะหน้าด้านที่สุด อืมเป็นตั้งแต่เป็นนายกมาเราก็ไม่เห็นนายกที่ปิ้นป้อนหลอกลวงต้มตุ๋นทุกแบบทุกฉบับเหมือนนายกคนนี้ มันเอามาจากเมืองผีหรือเมืองไหนก็ไม่รู้มาเป็นนายกนี่นะเราก็ไม่รู้เราก็รู้ว่าเป็นคนเราก็ยกขึ้นให้เป็นนายกเราไม่ทราบว่ามันเป็นยักษ์เป็นผีนี่ แล้วเป็นไงวันนี้จะมาพูดเมืองอุดรชาวอุดรเราฟังก็ยังแล้วทั่วประเทศไทยก็ทราบกันทั่วถึงแล้วเมืองอุดรเรายังไม่ทราบเหรอเป็นไงคนประเภทนี้นะพิจารณาที่ มันสลดสังเวชนะนี่ภาษาธรรมเราพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่เอ็นหน้าเอ็นหลังไปไหนดีบอกว่าดีชั่วบอกว่าชั่วที่แรก